สวัสดียามแลงจ้า แลงนี่มาหยังวะติ แลงนี่พี่แลมมี่ก็อยู่นี่จ้า อยู่ข้างต้นบักม่วง บักม่วงน้อยพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บบักม่วงน้อย ไปกินกับข้าวจ้า ไปบ่ายข้าวยามแลง สวัสดีแซ่บๆ มื้อนี้ก็มากับ นี่จ้า
สวัสดีครับ
มากับ
บักม่วงน้อยครับผม
มากับพ่อวัดจ้า
หารอบเบิ่งอีกก่อน
ได้หลายบ่พ่อวัด
ก็
<laughs> ป้าดที่ทั่ว ใส่ไม้พี่น้องเขาเบิ่งดู
ส่วนมาก
นี่จ้า
ส่วนมากมันจะเน่าครับ
นี่กะต่าน้อยหอยศอกของพี่แลมมี่ อันเก่าอันเดิม อันงามจ้ะพี่น้อง งามงามกะต่าน้อยใบนี้
ปลากำลังเสาะแสวงหาอยู่ครับ ส่วนมากมันจะเน่าครับผม
เพิ่นบอกว่าบ่ให้ไปไส บ่ให้อันเดินทาง บ่ให้ไปหั้นไปนี่เนาะ พี่แลมมี่กับพ่อวัดกะนี่ละจ้า มาท่งไฮ่ท่งนา มาหาแนวอยู่แนวกินยามมื้อแลง เอาไว้ถ้าไปกินนี่จ้า ยามกินข้าวแล้วแล้ว เฮาก็กินผลไม้พร้อม อีหยังวะติ บักม่วง บักม่วงน้อย บักม่วงน้อย บ่ายโบก เขาเจ้าสิเอิ้นว่าบักม่วงอีหยังหึพี่
ก็บักม่วงน้อยนั่นล่ะ
บักม่วงน้อยติ
จ้ะ
เด้อพี่น้องนี่เด้อจ้า บักม่วงน้อยบ่ายโบก <laughs> หมอถ่องเนี่ย บ่ถ่องเนี่ย <laughs> แซ่บแซ่บเลยจ้าเนี่ย เอาไปบ่ายกับข้าวเหนียว นี่ล่ะ เอาได้หลายบ่ มาเบิ่งทางพี่ มื้อนั้นน้องอุ้ยเก็บไปแหม นี่เด้อพี่หน่อยนึงอ่ะ นั่นเด้อจ้าหน่อยนึงอ่ะ มื้อนั้นน้องอุ้ยเก็บไป เอาบักม่วงอีหยังคือเป็นตาแซ่บแท้สนะ นี่เด้ มันอยู่คนละต้นตัวพี่ อันนี้บักม่วงไข่ อาป้าคือหลายแท้ นี่จ้านี่ บักม่วงไข่ นี่เด้อพี่ ตั้งหลาย เบิ่งดูไก่มันมาตอดกินน่ะ เฮาบ่ได้มาเก็บ เฮาบ่ได้มาเก็บ
บักม่วงน้อยก็มี
แม่น มีสองอย่าง โอ้ย ก็จะได้แล้ว ได้ครึ่งกะต่าแล้ว โอ้ย แล้วแลงย้อนอยู่ตัวนี้เฮา โอ้ มันหล่นหลายอยู่ มันหล่นหลายอยู่
แต่ส่วนมากจะบ่ทันไก่
โอ้ อันนี้กำลังงาม นี่แม่จ้ากำลังงาม พี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เป็นตาหอมดีดี ใส่จ้ะ
โอเค
ใกล้เต็มตาแล้ว ใส่ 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 ใส่
พุ่น พุ่นหลาย
ทางพี่ก็มีอยู่เด้พี่ พี่เด้ บักม่วงน้อยมันหล่นอยู่ เพีย โอ้โห โอ้ อันนี้ก้น อันนี้ก้น ก้นออกใส่มันดำจังหน่อย นี่เด้ เอาบ่
โอ้ มันซ้ำ
มันซ้ำเตี้ย เดี๋ยวเนาะ นางก็บ่รู้เนาะ นางเห็นหน้ามันงามเนาะ
หนอนมันลงแล้ว
ก้นมันซ้ำเตี้ย
ถ้ามันมีส่วนใดส่วนหนึ่งลงน่ะ ถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งซ้ำเนี่ย หนอนจะลง หนอนเข้าได้แล้ว
โอ้ ตัวนี้มางามแท้ นี่จ้ะ งามงาม
โอเค ได้อยู่
ยามมื้อแลงพี่แลมมี่กับพ่อวัดกันมักสิมาท่งมาจ้ะ มาท่งนา เพราะว่าหยังวะติ อยู่ท่งนา แนวกินมันหลายแหม เนาะพ่อ ว่าบ่พ่อ โอ้พี่
เจ้าพ่อหรือพี่เรา
ทั้งพ่อทั้งพี่
เนี่ย หอยไก่ตอด อ๋อ กินได้บ่เนี่ย
บ่เอาจ้ะ เราจะบ่กินอีหยังที่มันแบบว่า นี่ อันนี้บักม่วงไข่น้อย บักม่วงไข่น้อย อันนี้เฮาอยู่กันนาผู้ใดก่อนพี่
นาพ่อใหญ่อ้วน
ควายดอน <laughs> ตอนนี้ควายยังบ่เข้าคอกจ้ะ ควายบ่ทันได้เข้าคอกอยู่ ใส่ดู ใส่ดู มาอวดพี่น้องเฮาดูว่าได้หลายปานใด นี่เด้จ้า นี่เด้
แล้วแลงครัวหนึ่งพอดีครับ
<laughs> ได้เทิงบักม่วงน้อยบ่ายโบก แล้วก็ได้เทิงบักม่วงไข่จ้ะ แซ่บๆ
เป็นบักม่วงพื้นเมืองสมัยโบราณเฮา
ระเบิ่ง ระเบิ่งไก่มาตอดกิน เบิ่ง ระเบิ่งดูจ้ะ ไก่น้อยมาตอดกิน
บักม่วงอัน
บักม่วงหยังพี่
บักม่วงพื้นบ้านทุกนี้ เม็ดมันจะใหญ่ครับ เนื้อมันจะน้อย มันก็เลยบ่ค่อยได้รับความนิยมปานใด
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
รสชาติเป็นจั่งใดจ้ะ
รสชาติก็แซ่บอยู่
แซ่บบ่
แต่ว่าเนื้อมันสิสู้บักม่วงสมัยใหม่บ่ได้
อ๋อ มันเป็นบักม่วงโบราณติพี่ บักม่วงสมัยก่อน
บักม่วงพื้นบ้าน
บักม่วงพื้นบ้าน นี่แม่จ้าพี่น้อง
เนื้อจะบ่หลาย
เนื้อสิบ่หลายปานใดดอก แต่ว่าสีงามๆ แล้วก็รสชาติเป็นจั่งใด
รสชาติก็ ความแซ่บก็พอสูสีกับบักม่วงสมัยใหม่อยู่ แต่ว่าก็ข้อเสียของมันก็คือเนื้อบ่หลาย
มาเบิ่ง มาเบิ่งหน่วยมัน มาเบิ่งหน่วยมัน นี่เด้จ้า นี่ นี่เด้
กำลังเหลืองเหลืองเหลือง
จ้ะ
เดี๋ยวถ่ายทำมึง
เอา ปาด ปาด คืองามแท้พี่ เหลียวขึ้นไปเทิงอันต้นบักม่วงแหม
นี่ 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 นี่
ใส่ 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 หน่วยนี่ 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 นี่จ้า นี่ เบิ่งดู เบิ่งดู เอา คืองามแท้
เพราะว่าโดดเอาได้มัน
ได้ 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 ได้จ้ะ เอา พ่อวัดเอาเบิ่งดู
ไปครับ นี่
นี่
มะม่วงกำลังเริ่ม
เริ่มยัง
บักม่วงเหิม
โอ้ บักม่วงเหิม
บอกไทยเนาะ อันนี้สุกแล้วเนี่ยเห็นบ่
เอาอีก ใส่ ใส่ ใส่
นั่นนะ เหลืองๆ นะ
โอ้ บักม่วงกำลังสิสุก เอาให้ได้ เออ เออ โอ้ย เก็บมันถืกหัว
เดี๋ยวพ่อวัดจะโดดไปเบิ่ง มะม่วง
พี่น้อง เริ่ม อันนี้มันหล่นมาจากต้นใหม่ๆ บ้างหั่น
หล่นแล้วเด้
เอ้ย นี่เด้อจ้า นี่เด้อ นี่เด้อ ได้สองหน่วยแล้ว
เด้
ได้สองหน่วยแล้ว นี่ละ ก็ได้เต็มกระตาแล้ว แล้วมันมีอีกต้นหนึ่งแซ่บ
นี่
นี่ เอาปาด พี่เด้อพี่น้อง บ่ได้เหลียวเบิ่งเทิงต้นบักม่วงจักเทื่อ แล้วเบิ่งดู ปาด ดูดูพุ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม
ได้แล้วเนี่ย
ใส่จ้ะ
ถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
นี่
เด็ดนะพี่น้อง เด็ดนะ
โอ้โห มะม่วงเด็ด
ผลไม้เด็ดเด็ด
โอ้โห พี่แบบว่ามันเยอะมากเลยอะ มันหลายอีหลี
เห็นป่ะ
นี่หน่วยนึง นี่หน่วยนึง
เด็ดสดๆ เลย
ระวังอันนี้ มันเข้าตา
ยางเข้าตา
ยางที่เข้าตา นี่เด้พี่อีกหน่วยนึงอะ
เดี๋ยว
นี่ นี่ นี่หน่วยนึงน่ะ เต้นถึงบ่เนี่ย
ชึบ ได้แล้ว มีอีกบ่
มีอยู่จ้า นี่เด้ พ่อวัด นี่เด้ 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 นั่นแม่ปลาที่ทั่ว คุณแม่จ้า แต่ว่าเราบ่แพงดอก เราบอกว่า เอาไปจากห้าหน่วยหกหน่วยมันบ่อิ่ม เราว่า เอาไปจาก 50 60 โลด เพิ่นว่า
เอาตามาเนี่ย
เอาสิจ้ะ เพราะว่าย้อนมันสิซ้ำเนาะ เอาอีก เอาอีก
แล้วพ่อวัด ไทยพ่อวัดครับ
อยู่ข้างๆ ก็จะเป็นคอกควายของไอ้อ้วนเนาะ อย่าให้มันย่อยถึกตานะพ่อ พี่พ่อ
จะพ่อหรือพี่ บอกท่านผู้ชมให้ชัด
ๆ ใส่เกาะ
พุ่นจ้ะ
ปาด บักม่วงไอ้อ้วนแหม มาดกแท้จ้า ปาด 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 ปาด
เต็มต้น
เต็มต้นเลย บักม่วงแหม เหลืองเออฮืออยู่ ทั้งหน่วยเขียวหน่วยสุก
สมกับเราคุยอยู่
สมกับเราคุยว่า หมู่เจ้าฟ้าวไปเอาเด้อ คันหมู่เจ้าบ่ฟ้าวไปเอา มันสิสุกก่อน เราว่า <laughs> ส่วนความเรา
ถูกหรือสุกก็
มันสิสุกก่อน ซั่นว่า <laughs> โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง เต็มตาพอดีจ้ะเนี่ย กะต่าน้อยห้อยศอก เต็มพอดีจ้ะ ไป โอ้ย ไป มันหนักแท้ ไปบ้านเฮาจ้ะบัดนี้ ได้แนวกินแลงแล้ว เพราะว่าแซ่บแท้เฮาบัดนี้ มื้อนี้กินแต่บักม่วงน้อย
โอ้ย
บ่ต้องกินอย่างอื่น
กินอย่างอื่นเนี่ย อันนี้เป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมติ
จ้ะ
จ้าพี่น้อง อยู่บ้านนอกเฮากะบ่อึดอยู่อึดกินจ้ะ ว่าแต่มาท่งไฮ่ท่งนาจ้ะ บ่อึดแต่แนวสิกิน มื้อแลงวานนี่ก็ไปเก็บผักบุ้งอยู่ห้วย มื้อเช้าสิตื่นไปเก็บดอกแคแต่เช้าๆ จ้ะ ดอกแคป่ากำลังออกอยู่ท่งนาจ้ะ มีอยู่ต้นสองต้นนี่ล่ะ เอามื้อนี้กะลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สบายดีครับ มา มาครับ กินบักม่วงยามมื้อแลงนำกันครับ ตอนนี้สิเอาไปฝากแม่เฒ่า เอาฝากลูกชายครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า